สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมารีวิวสินค้าจากทางค่าย Samsung กัน ตัวนี้เป็นน้องเล็กจากทางค่าย Samsung นะ เพิ่งเปิดตัวมาไม่กี่วันนี้เองนะฮะ วันนี้เราจะรีวิวเกี่ยวกับเจ้าตัว Samsung Galaxy A ศูนย์ หนึ่ง Core นะครับ เป็นมือถือที่ราคาประหยัดมากๆเลยเพื่อนๆ ใครเน้นในเรื่องของการใช้งานทั่วไปนะ งบน้อย งบไม่เยอะ ไม่ได้เน้นในเรื่องของเกม ไม่ได้เน้นในเรื่องของกล้อง คือใช้งานทั่วไปโทรเข้าโทรออกเล่นเฟซเล่นไลน์แค่นี้นะครับ ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้ ในเรื่องของราคาเนี่ย ตัวนี้เปิดตัวมาอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ต้องบอกว่าถูกมากๆ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลย ดูซิว่ารูปร่างหน้าตาเป็นไงกันบ้างนะ โอเค แกะออกมาแล้วเราก็จะเจอกับกล่องเล็ก กล่องเล็กนี่คือเบาหวิวเลยนะ คงไม่มีเคสแน่นอนเพื่อนๆนะมันก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะ แล้วก็บัตรรับประกันสินค้า ภายในกล่อง ก็จะเจอกับตัวเครื่อง อ่ะสายชาร์จเนี่ย ตัวนี้จะเป็นแบบ แบบหัวพร้อมสายอ่ะเพื่อนคือถ้าเป็นพวกตัวถูกๆ Samsung ก็จะเป็นหัวพร้อมสายมาแบบนี้เลย การจ่ายไฟสามารถจ่ายได้แบบ ห้าโวลต์ ศูนย์จุดเจ็ด เอ นะเพื่อนๆนะ เราก็จะมีหูฟังมาให้ อ่า ตัวนี้มีหูฟังมาให้ใช้งาน ที่ใหญ่ได้มาทั้งหมด สอง สีนะครับ ก็จะมีสีดำแล้วก็สีบลู การดีไซน์ของเขาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นงานด้านเพื่อนๆ แล้วก็จะมีลักษณะที่แบบว่าเป็นร่องๆนะ เซาะร่อง อ่า เป็นแบบนี้ สีที่เราเห็นตอนนี้เป็นสีดำ แล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งคือสีบลูนะครับ ได้มาทั้งหมดนี่คือ สอง สี ถามถึงความพรีเมียมนี่คือแน่นอนหรอว่าราคานี้มันไม่ได้ดูพรีเมียมหมดแล้วเพื่อนๆนะ งานก็เป็นงานด้านแบบนี้ การดีไซน์กล้องหลังมีหนึ่งตัวนะครับ ด้านล่างเป็นแฟลช แอล อี ดี เนาะ ก็มีแฟลชมาให้ตัวหนึ่ง คือมันเน้นมาเพื่อในเรื่องของการใช้งานนะฮะ ตัวนี้ดีอย่างหนึ่งคือเวลาที่จับเนี่ยรู้สึกว่า มันเป็นร่องไง แล้วมันรู้สึกว่ากระชับถนัดมือ แล้วเวลาที่เราวางแบบเนี้ยคือเราไม่ต้องกลัวว่าด้านหลังจะเป็นรอย คือเราใช้แบบสมบุกสมบันได้ นี่คือข้อดีนะครับสำหรับเครื่องที่ด้านหลังเป็นงานด้านแบบนี้คือมันค่อนข้างที่จะทนทาน อ่ะการดีไซน์ตัวนี้ก็ถือว่าธรรมดาธรรมดาเนาะนี่ อันนี้คือลักษณะของเจ้าตัว Samsung A ศูนย์ หนึ่ง Core เดี๋ยวเรามาดูกันที่ปุ่มแล้วก็พอร์ตต่างๆ ตัวเครื่องกันหน่อยว่าเป็นไงกันบ้าง ด้านล่างตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า นะ แล้วก็ตามมาด้วยไมค์ช่องเสียบสายชาร์จตัวนี้เป็น Micro ยู เอส บี นะครับ แล้วก็จะเป็นลำโพง ฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นปุ่ม power volume บวก volume ลบ ส่วนด้านบนไม่มีไมค์ตัดเสียงรบกวนนะ ฝั่งซ้ายของตัวเครื่องนะฮะจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ด ช่องใส่ซิมการ์ดเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสามารถใส่ได้กี่ซิมกี่เมม ปึ้มนะฮะ ตัวนี้สามารถใส่ได้แบบ สาม สล็อตเลยนะ นั่นก็คือ สอง ซิมนาโนนะครับ บวกกับอีกหนึ่ง Memory Card นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันที่สเปคตัวเครื่องของเจ้าตัว Samsung Galaxy A ศูนย์ หนึ่ง Core กันหน่อยเพื่อนๆ ชนิดของหน้าจอเนี่ย ตัวนี้เป็นจอ ที เอฟ ที แอล ซี ดี นะครับ ขนาดของหน้าจออยู่ที่ ห้าจุดสาม นิ้ว ความละเอียดของหน้าจอตัวนี้เป็น เอช ดี Plus นะครับ ส่วนในเรื่องของอัตราส่วนหน้าจออยู่ที่ สิบแปดต่อห้าต่อเก้า มาดูกันในเรื่องของ ซี พี ยู กันหน่อยนะครับ A ศูนย์ หนึ่ง Core เนี่ยใช้ ซี พี ยู เป็นของ เอ็ม พี เค หกเจ็ดสามเก้า นะครับ ซึ่ง ซี พี ยู ตัวนี้ก็เป็นการทำงานแบบ สี่ หัวนั่นเอง Quad Core นะ ถ้าใครจะเน้นในเรื่องของเกมเนี่ยตัวนี้อาจจะไม่เหมาะนะครับ เพราะว่า ซี พี ยู เนี่ยเป็นแบบ สี่ หัวเท่านั้นเอง ส่วนการ์ดจอเป็น Power วี อาร์ จี อี แปดหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะฮะ ในส่วนของ RAM เนี่ยตัวนี้มาพร้อมกับ RAM หนึ่ง ROM สิบหก นะครับในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ ห้าล้านพิกเซลนะครับ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ นะ ในส่วนของกล้องหลังตัวนี้มีมาให้ใช้งานทั้งหมด หนึ่ง ตัวนะฮะ กล้องหลังความละเอียดอยู่ที่ แปดล้านพิกเซล ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ให้มาที่ สามพัน มิลลิแอมป์นะ หลายๆคนอาจจะกังวลใจว่า เฮ้ยพี่ สามพัน มิลลิแอมป์เนี่ยมันเพียงพอต่อการใช้งานหรือเปล่า คือตัวนี้หน้าจอมันขนาดไม่ใหญ่เพื่อนๆอยู่ที่ ห้าจุดสาม นิ้ว จอเนี่ยก็เป็นจอที่เน้นในเรื่องของการประหยัดพลังงานอยู่แล้ว พวกจอ ที เอฟ ที นี่คือมันไม่กินไฟ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแบตเตอรี่ สามพัน มิลลิแอมป์พี่ใหญ่รับรองแล้วว่าเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน ในส่วนของเวอร์ชัน Android นะฮะ เจ้าตัว A ศูนย์ หนึ่ง Core ตัวนี้เป็น Android สิบ แล้วนะ แต่ว่าตัวเครื่องของมันเนี่ยเป็น Android สิบ แบบ Gold Edition อ่า หลายๆคนเนี่ยกังวลใจว่า เฮ้ย ROM สิบหก นี่คือพื้นที่การจัดเก็บมันเพียงพอหรือเปล่า มันจะโหลดแอปได้เยอะไหม อย่างน้อยๆนะเพื่อนๆนะ แอป Google เนี่ยคือเขาติดตั้งมาให้ตั้งแต่ตอนเปิดเครื่องแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพวก เอ่อ Gmail Go นะครับ Google Go Gallery Go อะไรแบบเนี้ย YouTube Music ก็มีมาให้ใช้งาน พวก Google Map อะไรแบบเนี้ย คือเพื่อนๆสามารถที่จะใช้งานได้เลย แอปพวกนี้เป็นแอปที่มีขนาดเล็กไม่กินพื้นที่นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยถึงแม้ว่า สิบหก กิก หลายๆคนกลัวว่ามันไม่เพียงพอต่อการใช้งาน แต่ว่าแอปพื้นฐานพวกนี้เขาโหลดมาให้พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้ว อย่างเช่น YouTube นะ การที่มันเป็นเวอร์ชัน Gold Edition เนี่ย การที่เราจะดู ข้อมูลต่างๆผ่านพวก YouTube เนี่ย เราสามารถที่จะโหลดเก็บได้นะเพื่อนๆ เอาไว้ดูทีหลังได้ อย่างเช่นตัวนี้เนาะ มันก็จะมีพื้นที่ว่างบนตัวเครื่องเนี่ย มันแจ้งไว้เลยว่า เก้าจุดหก กิก ประมาณนี้ อ่า รอม สิบหก เนี่ย เหลืออยู่ประมาณ เก้าจุดหก เราสามารถที่จะเลือกโหลดได้ว่าเราจะเอาไฟล์ อ่า ขนาดไหน จะมีแบบประหยัดอินเทอร์เน็ตก็มี คุณภาพมาตรฐาน คุณภาพแบบสูง อะไรแบบนี้ หรือถ้าเราต้องการดูเฉยๆก็ได้ เราก็กดเล่นไปได้เลย ข้อเสียของมันก็มี เดี๋ยวพี่จะพูดให้ฟัง เดี๋ยวรอดูโฆษณาก่อน <laughs> อ่ะโอเค
เป็นวันดี
อ่ะลดเสียงสักนิดนึงลดเสียงสักนิดนึงอ่ะ ข้อเสียของมันคือเราไม่สามารถที่จะเลือกความละเอียดได้ คือมันจะ fix ไว้เลยว่ามันจะดูได้เท่านี้ ซึ่งความละเอียดหน้าจอ เอช ดี Plus เนี่ย ก็ดูได้สูงสุดก็อยู่ประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ประมาณนี้นะ อ่านี่คือข้อเสียของแอปที่เป็นเวอร์ชัน Go คือมันไม่สามารถที่จะปรับความละเอียดในการดูได้ มันก็จะตั้งให้เราแบบอัตโนมัติแบบนี้ อ่าสีสันหน้าจอเนี่ย ตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะ คือปกติแล้วหน้าจอ ที เอฟ ที เนี่ย หน้าจอมันจะไม่ค่อยสว่าง มันจะมืด ตัวนี้พี่ใหญ่ก็เร่งแสงช่วยอยู่ อันนี้คือเปิดเกือบสุดมันจะได้ประมาณนี้ อ่า ถือว่าสีสันนี่คือคมชัดเลยแหละพอได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรา หรี่แสงลงมาเนี่ย มันก็อาจจะเป็นมืดๆอ่ะเพื่อนๆ นี่ไง อ่า มันก็อาจจะเป็นมืดๆแบบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วแนะนำว่า อาจจะต้องเร่งแสงมาสักประมาณนี้นะ สีสันก็ถือว่าโอเคแหละ คือคนที่จะซื้อมือถือในเรทราคาเนี่ย คือเขาไม่เน้นในเรื่องของการเล่นเกมอยู่แล้วนะฮะ สามารถขยายดูจนเต็มหน้าจอได้ไหม เออไม่ได้นะ ตัวนี้ขยายดูจนเต็มหน้าจอไม่ได้ ได้ประมาณนี้ เทสลำโพงดูหน่อยเพื่อนๆ ดูซิว่าเสียงมันโอเคไหม มันดังหรือเปล่ากับราคา สองพัน กว่าบาท อันนี้เปิดสุดเลยนะ ก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆอ่ะ อ่า คือมันไม่ได้ดังมาก แล้วก็ไม่ได้เบาจนน่าเกลียด นี่คือเปิดสุดแล้วนะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆนะ เบสเนี่ยก็อยู่กลางๆ เสียงแซกเสียงแหลมก็กลางๆ ตามราคาเพื่อนๆ ส่วนใครที่ถามหาว่ามันเล่นสองหน้าจอได้ไหม A01core ตัวนี้ไม่สามารถเล่นสองหน้าจอได้นะ ใครที่จะเน้นฟังเพลงไปด้วย ทำงานไปด้วยอะไรแบบนี้เล่นเฟซเล่นไลน์ไปด้วยตัวนี้ไม่ตอบโจทย์ เพราะว่าไม่สามารถเล่นสองหน้าจอได้ ส่วนการแคปหน้าจออะไรพวกนี้ก็สามารถใช้งานได้นะ วิธีการแคปก็ volume ลบนะครับ แล้วก็ปุ่ม power แบบนี้ นี่คือการแคปหน้าจอก็สามารถใช้งานได้ ในส่วนของกล้องหน้าเนี่ยตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ ห้าล้านพิกเซลนะครับ ตอนแรกก็คิดว่ามันน่าจะมืดมากกว่านี้นะ เพราะราคาที่แบบว่ามันถูกมากไง สองพัน กว่าบาท และประมาณนี้เออถือว่าโอเคเลยนะ ฟังก์ชันต่างๆนะครับสำหรับการถ่ายรูปด้วยกล้องหน้าเนี่ยก็จะมีแค่การตั้งเวลานะ แล้วก็จะมีแฟลชประมาณนี้ Beauty มีให้ใช้งานไหมโอ้มีนะ แล้วก็จะมีในส่วนของฟิลเตอร์ต่างๆ มีมาให้ใช้งานเหมือนกัน เพียงแต่เออ ระหว่างการเปลี่ยนฟิลเตอร์เนี่ยมันก็อาจจะเป็นหน่วงๆนิดนึงนะ อาจจะเป็นช้าๆหน่อย ก็ตามราคาเพื่อนๆ ตามราคา แล้วก็จะมีหมวด Beauty อ่า Beauty นี่คือสามารถที่จะปรับได้นะ เฮ้ย อันนี้ปรับสีผิว อ๋อ ให้มันแบบว่าเนียนมากเนียนน้อยป่ะ ใช่ใช่ใช่ตัวนี้เป็นเนียนมากเนียนน้อยนะ แล้วก็จะมีแนวกราม แบบว่าให้มันเล็กลงแบบนี้เหรอ เฮ้ย ได้นะ เออ แล้วก็จะมีอะไรเนี่ย ปรับดวงตา เฮ้ย อันนี้คือโอเค โอเค ปกติแล้วเนี่ย อ่า ราคาเครื่องที่ไม่ได้แพงมาก มันไม่สามารถที่จะปรับดวงตาได้ ไม่สามารถปรับตัว อ่า หน้าเล็กลงอะไรแบบนี้ไม่สามารถปรับได้นะ แต่ว่าตัว Aศูนย์หนึ่งCore ตัวนี้เขาก็มีมาให้ปรับนะ ถือว่าค่อนข้างดีอยู่ มีประมาณนี้เพื่อนๆในส่วนของกล้องหน้า ในส่วนของกล้องหลังมีอะไรมาให้เราใช้งาน เหมือนกันเลยนะครับ ก็จะมีฟิลเตอร์พวกนี้แหละ แล้วก็จะเป็น อ่า เอ้ย กล้องหลังนี่คือมีแค่ฟิลเตอร์นะ แต่ว่าไม่สามารถปรับค่าความเนียนของใบหน้าได้ ไปดูกันในส่วนของงานวิดีโอกันหน่อย วิดีโอเนี่ยสามารถอัดได้สูงสุดจะเป็นเท่าไหร่ กล้องหลังสูงสุดจะเป็น Full เอช ดี นะครับ ตัวนี้ก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี เนาะ แล้วก็จะเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี กล้องหน้าก็เหมือนกันเพื่อนๆ หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วก็ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะ ในส่วนของงานวิดีโอ มาดูกันที่การถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันบ้าง พี่ใหญ่ไป test มาให้เรียบร้อยแล้ว กล้องหน้าดูหน่อย ห้าล้านพิกเซลนะ คือเวลาถ่ายออกมาจริงๆนี่คือชัดมากนะเพื่อนๆ เห็นไหม สีสันความคมชัดนี่คือชัดมาก ดูดิ เหงื่ออยู่จมูกยังเห็นเลย นี่พวกหนวดพวกอะไรพวกนี้ถือว่าชัดมาก ถ้าใครต้องการที่จะหน้าเนียนมากกว่านี้ สามารถปรับ beauty ได้ ตัวนี้สามารถปรับ beauty ได้ ได้ประมาณนี้เพื่อนๆ เฮ้ย กล้องหน้านี่คือดีเลยนะ ดีเกินราคาไปเยอะเลย อ่ะ มาดูกันที่กล้องหลังกันหน่อย นี่คือถ่ายหน้าบ้านนะ แดดเปรี้ยงเลย กล้องหลังเนี่ยอาจจะเป็นออกแนวจืดๆหน่อย มันจะได้ประมาณนี้ การซูมเพื่อดูรายละเอียดเนี่ย อันนี้แปดล้านพิกเซลนะ ได้ประมาณนี้เพื่อนๆ ถือว่าโอเคอยู่แหละ คือถ้าเป็นพวกรุ่นถูกๆสมัยก่อนของ Samsung นะ บอกตามตรงเลยว่ากล้องไม่ชัดเท่านี้ ได้ประมาณนี้ถือว่าโอเคเลย อันนี้ไปถ่ายด้านนอกมา กลางแดดเปรี้ยงๆเลย ซูมดูรายละเอียดเนี่ยถือว่าชัดเลยนะ ตัวนี้แปดล้านพิกเซลนะฮะ ระยะไกลขนาดนี้การซูมดูรายละเอียดเนี่ยถือว่าโอเคเลย มันถือว่าเอาไปใช้ในการทำงานต่อได้นะ ตัวนี้แปดล้านพิกเซลสำหรับคนที่งบน้อยนะ ถ่ายดอกไม้นะครับ นี่เลยสีสันความคมชัดนี่คือดูดิ รายละเอียดของกลีบดอกอะไรแบบนี้ก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะ การถ่ายระยะใกล้บอกได้เลยว่าไม่มีปัญหา ในส่วนของงานวิดีโอเนี่ย โอ้โห กล้องหน้านี่คือวิดีโอเขาถือว่าถ่ายออกมาได้ค่อนข้างชัดเลยนะ ความละเอียดของกล้องเนี่ยแค่ห้าล้านพิกเซลเองเพื่อนๆ แต่งานวิดีโอเนี่ยถือว่าโอเคเลยชัดมากนะครับ ความละเอียดที่ตั้งไว้เนี่ยจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ในส่วนของวิดีโอกล้องหลังก็เหมือนกัน ถือว่าชัดมากเลยนะ อ่า ตัวเล็กราคาไม่แพง แต่ว่าในเรื่องของความคุ้มค่าการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเนี่ยถือว่าสามารถตอบโจทย์ได้ดีในระดับหนึ่งเลย กล้องหลังเนี่ยข้อเสียของมันคือเวลาเดินมันมีอาการสั่นนะฮะ ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วสำหรับเครื่องที่ราคาไม่ได้แพงมาก คือมือถือตัวนี้ถ้าใครจะเอาไปเน้นในเรื่องของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะ ก็ถือว่าพอได้นะฮะ ใช้ในการถ่ายรูปส่งงานอะไรแบบเนี้ยงบน้อยราคาประหยัดสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งเลย โอเค และนี่ก็คือรีวิวเจ้าตัว A ศูนย์ หนึ่ง Core นะครับ เป็นมือถือที่ราคาประหยัดมากๆเลย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ถ้าใครงบน้อยนะครับเบี้ยแนะนำตัวนี้เลยนะ สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลย ถ้าใครสนใจสินค้าสามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่ใหญ่จะติดฟิล์มกระจกไปให้ละกัน ทักมาที่เพจร้านของพี่ใหญ่ก็ได้ หรือว่าจะเป็น ไลน์ แอดก็ได้เหมือนกันนะ ส่วนถ้าใครจะสอบถามสินค้ารุ่นอื่นๆนะครับ สามารถเข้ามาดูที่เพจร้านของพี่ใหญ่ได้นะฮะ ชื่อร้าน ดีโมบาย ถ้าใครต้องการจะมาซื้อที่หน้าร้านก็ได้เหมือนกันนะ ร้านของพี่ใหญ่ตั้งอยู่ที่ Big C จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เข้ามาซื้อหน้าร้านก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนถ้าใครจะสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ แน่นอนว่าพี่ใหญ่ติดฟิล์มกระจกไปให้ก็แล้วกันนะฮะ สำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านเลยที่ชมก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ